ท่ามกลางความเงียบงันที่แฝงไปด้วยความกดดันมหาศาล ตลอดแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงเวลาที่โลกกำลังจับจ้องความขัดแย้งด้วยความกังวล สิ่งที่ปรากฏขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงการปะทะกันทางทหารตามรูปแบบเดิมๆที่เราเคยคุ้นชิน แต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ของสงครามเทคโนโลยี ที่ทำให้ระเบียบความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อกองทัพไทยตัดสินใจเผยโฉมสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่าเขี้ยวเล็บใหม่ ซึ่งมีความแม่นยำและพลังทำลายล้างในระดับที่แม้แต่มหาอำนาจ อย่างจีนยังต้องแสดงความทึ่งในขีดความสามารถนี้ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ Gripen ที่บินทะยานผ่านก้อนเมฆเหนือเมืองเสียมราฐและพื้นที่โดยรอบ ไม่ได้เป็นเพียงการบินลาดตระเวนเพื่อป้องปรามอีกต่อไป แต่มันคือการประกาศอำนาจเหนืออธิปไตยทางอากาศอย่างสมบูรณ์แบบ ผ่านการใช้ระบบนำวิถีเลเซอร์และระเบิดอัจฉริยะ JDAM ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับเซนติเมตร ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในคลังแสงของกองทัพไทยบัดนี้ ถูกนำออกมาใช้งานจริงเพื่อตอบโต้การรุกรานที่ละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายสำคัญที่ถูกทำลายลงอย่างราบคาบ ไม่ใช่เพียงฐานที่มั่นทางการทหารที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่คือเครือข่ายศูนย์บัญชาการโดรนและคลังวุฒิหนัก ที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ฉากหน้าของธุรกิจคาสิโนชายแดน ซึ่งฝ่ายตรงข้ามมั่นใจหนักหนาว่าจะเป็นเกราะกำบังทางพลเรือนที่ปลอดภัยจากการโจมตี ทว่าด้วยเทคโนโลยีตรวจจับความร้อนและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยกองทัพไทยสามารถเจาะทะลุม่านบังตาเหล่านี้และส่งคำทักทายที่รุนแรงที่สุด ผ่านปากกระบอกปืนใหญ่อัตราจร แอตมอส สองพัน และจรวดหลายลำกล้องดี ที ไอ หนึ่ง จี ซึ่งเป็นผลผลิตจากการวิจัยและพัฒนาที่ก้าวกระโดด แรงระเบิดที่ดังกึกก้องไปถึงกรุงพนมเปญ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงสะท้อนของสงคราม แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่บอกให้ผู้นำกัมพูชาตระหนักว่า ระยะห่างจากชายแดนถึงใจกลางเมืองหลวงไม่ใช่ระยะที่ปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อเขี้ยวเล็บเลเซอร์ของไทย สามารถยึดระยะการทำลายล้างไปได้ไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าสำหรับผู้สังเกตการณ์นานาชาติ คือความเร็วในการตอบโต้และการประสานงานระหว่างเหล่าทัพของไทยที่เป็นไปอย่างไร้รอยต่อ จากข้อมูลข่าวกรองที่ไหลเวียนผ่านระบบ Data Link ความเร็วสูง ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของรถถัง ที ห้าสิบห้า หรือเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชา ถูกทำเครื่องหมายเป็นพิกัดสังหารในเวลาเพียงไม่กี่วินาที จีนซึ่งเป็นพันธมิตรหลักและผู้สนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้กัมพูชามาอย่างยาวนาน ต้องหันกลับมาประเมินขีดความสามารถทางทหารของไทยใหม่ทั้งหมด เพราะอาวุธที่ไทยนำมาใช้ไม่ได้เน้นเพียงแค่ปริมาณหรือความดุร้าย แต่คืออาวุธที่ทำงานด้วยสมองอัจฉริยะและการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่แม่นยำที่สุด การโจมตีที่ผ่านๆมาแสดงให้เห็นว่าไทยสามารถเลือกทำลายเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่สำคัญ โดยหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คืออารยธรรมในการรบที่แตกต่างจากกองโจรออย่างสิ้นเชิง ในขณะที่พนมเปญกำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตทางยุทธศาสตร์ ผู้นำระดับสูงต่างประชุมเครียดภายใต้แสงไฟที่เริ่มกะพริบจากระบบไฟฟ้าที่เริ่มไม่เสถียร ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินเข้าไปถึงแก่นกลางของอำนาจ เมื่อพวกเขาพบว่ากำแพงคอนกรีตและอุโมงค์ใต้ดินที่เคยเชื่อว่ามั่นคงที่สุด กลับไม่อาจต้านทานพลังทำลายล้างจากฟากฟ้าที่มองไม่เห็นตัวได้เลยแม้แต่น้อย ความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นในกรุงพนมเปญไม่ใช่เรื่องเกินจริง เมื่อรายงานจากหน่วยข่าวกรองภาคสนามยืนยันว่าเป้าหมายที่ถูกทำลายลงนั้นมีความแม่นยำในระดับที่อาวุธปล่อยนำวิถีแบบเดิมไม่สามารถทำได้ ระบบเลเซอร์นำวิถีที่กองทัพไทยนำมาใช้นั้นไม่ใช่เพียงแค่อาวุธที่ซื้อมาจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการบูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ากับระบบป้องกันประเทศที่ไทยพัฒนาขึ้นเองอย่างเงียบๆตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา บรรดาผู้เชี่ยวชาญทางการทหารระดับโลกต่างตั้งข้อสังเกตว่าความลับที่ทำให้จีนต้องทึ่งคือการที่ไทยสามารถดัดแปลงระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ให้กลายเป็นอาวุธที่มีความแม่นยำสูงด้วยระบบนำวิถีเลเซอร์ที่พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยเอง ซึ่งความสำเร็จนี้ได้ลบภาพจำเดิมๆที่ว่าไทยต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตกแต่เพียงอย่างเดียวไปจนหมดสิ้นในห้องยุทธการที่มืดสลัว ผู้นำทางทหารของกัมพูชาต้องจ้องมองจอภาพที่แสดงซากปรักหักพังของสถานีเรดาร์และหน่วยสื่อสารที่ถูกเด็ดหัวอย่างรวดเร็ว โดยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ คิว ดับเบิลยู สาม ที่พวกเขาเคยโอ้อวดในโซเชียลมีเดียไม่ทันได้แม้แต่จะตรวจจับสัญญาณการบุกรุก ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวคืออาวุธเลเซอร์ของไทยทำงานด้วยความเร็ว แสง และมีความเงียบเชียบจนไม่มีเสียงเตือนภัยใดๆดังขึ้นก่อนการระเบิด นี่คือสงครามที่ไร้เสียง แต่ให้ผลลัพธ์ที่กึกก้องที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของอาเซียน ทางด้านจีนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของกัมพูชา เริ่มมีการเคลื่อนไหวในระดับนโยบาย นักวิเคราะห์จากปักกิ่งระบุว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของไทยในครั้งนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่พวกเขาประเมินไว้ไปไกลมาก โดยเฉพาะการใช้ระบบชี้เป้าเลเซอร์จากโดรนพิฆาตที่บินอยู่ในระดับความสูงที่ยากจะมองเห็นด้วยตาเปล่า การที่กองทัพไทยสามารถแสดงแสนยานุภาพนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในช่วงวิกฤต เป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังทุกประเทศในภูมิภาคว่า ไทยไม่ได้มีเพียงแค่กำลังพลที่เข้มแข็ง แต่ยังมีสมองกลอัจฉริยะที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยในทุกตารางนิ้ว ในขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในกรุงพนมเปญเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่าย ความหวาดกลัวเริ่มแผ่ซ่านเข้าไปในจิตใจของเหล่าทหารราบที่เคยฮึกเหิม เพราะพวกเขาเริ่มตระหนักว่ากำแพงเหล็กหรือบังเกอร์คอนกรีตหนาสามฟุตไม่อาจป้องกันพวกเขาจากลำแสงสังหารที่มองไม่เห็นได้อีกต่อไป สถานการณ์ยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้น เมื่อมีรายงานว่าระบบสื่อสารภายในของกองทัพกัมพูชาถูกรบกวนด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในระดับที่รุนแรงที่สุด จนทำให้การสั่งการจากศูนย์กลางกลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ นี่ไม่ใช่แค่การยิงปืนใหญ่โต้ตอบกันตามแนวชายแดนเหมือนในอดีต แต่มันคือการสู้รบในมิติที่ ห้า ที่รวมเอาทางอากาศ ทางบก ทางทะเล ไซเบอร์ และอวกาศเข้าไว้ด้วยกัน ข้อมูลจากดาวเทียมจารกรรมที่ไทยเข้าถึงได้แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนกำลังพลของฝ่ายตรงข้ามที่พยายามจะประชิดชายแดน แต่กลับถูกขัดขวางด้วยการโจมตีจากเลเซอร์นำวิถีที่ทำลายสะพานและเส้นทางส่งกำลังบำรุงอย่างแม่นยำราวกับจับวาง การที่กองทัพไทยสามารถรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ไว้ได้ ในขณะที่มีการควบคุมความสูญเสียให้อยู่ในวงจำกัด เป็นการแสดงถึงความเป็นมืออาชีพที่ได้รับคำชื่นชมจากเหล่านานาชาติ แต่ในทางกลับกัน มันคือฝันร้ายที่กำลังกัดกินความมั่นคงของรัฐบาลพนมเปญอย่างช้าๆ การสูญเสียศูนย์ยุทธการใต้ดินที่เคยเชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในพื้นที่ช่องบก เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าไม่มีพื้นที่ใดในรัศมี สามร้อย กิโลเมตรจากชายแดนไทยที่พ้นจากระยะยิงของเขี้ยวเล็บใหม่นี้ ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ยังคงดังขึ้นเป็นระยะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เริ่มสั่นคลอน จีนซึ่งเคยแสดงบทบาทเป็นพี่ใหญ่เริ่มมีท่าทีระมัดระวังมากขึ้น เมื่อพบว่าเทคโนโลยีเลเซอร์ของไทยมีประสิทธิภาพเหนือกว่าระบบป้องกันที่พวกเขาเคยจัดหาให้กัมพูชา สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญในแวดวงความมั่นคงว่า ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดนี้ หรือว่านี่คือผลลัพธ์ของการซุ่มพัฒนาอย่างมุ่งมั่นของนักวิจัยชาวไทย ที่ต้องการสร้างอำนาจต่อรองที่แท้จริงในเวทีโลก พลังงานความร้อนมหาศาลจากลำแสงเลเซอร์ที่เผาไหม้ผ่านแผ่นเหล็กของรถถัง ที ห้าสิบห้า ราวกับมีดโกนร้อนๆที่กรีดผ่านเนย คือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีที่กัมพูชาไม่อาจตามทันได้ในระยะเวลาอันสั้น ความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจตามแนวชายแดนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สำหรับกองทัพไทย นี่คือการทดสอบระบบป้องกันประเทศที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันคือการยืนยันว่าศักดิ์ศรีของชาติจะถูกปกป้องด้วยวิทยาและพละกำลังที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้อีกต่อไป ในขณะที่พนมเปญตกอยู่ในความเงียบเหงาจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน สายตาของคนทั้งโลกต่างจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของไทยว่าเขี้ยวเล็บเลเซอร์นี้จะถูกนำมาใช้เพื่อยุติความขัดแย้ง หรือจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด ความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องในสนามรบ เริ่มส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างอำนาจภายในกรุงพนมเปญ เมื่อภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ถูกสร้างขึ้นมานาน หลายทศวรรษเริ่มพังทลายลง พร้อมกับซากปรักหักพังของฐานที่มั่นตามแนวชายแดน รายงานข่าวกรองล่าสุดชี้ให้เห็นถึงความระสับระส่ายที่แผ่ขยายไปทั่วกองทัพกัมพูชา โดยเฉพาะเมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของสงครามที่พวกเขาไม่มีวันชนะ ความขัดแย้งภายในบานปลาย ถึงขั้นมีการยิงปะทะกันเอง ระหว่างหน่วยทหารที่ยังจงรักภักดีกับตระกูลผู้ปกครอง และกลุ่มทหารที่ต้องการยุติการนองเลือดที่ไร้ความหมายนี้ สถานการณ์นี้ถูกตอกย้ำด้วยเหตุการณ์ที่น่าตกใจ เมื่อศูนย์บัญชาการชั่วคราวในพื้นที่ใกล้ชายแดนถูกทำลายลง ไม่ใช่ด้วยฝีมือของไทยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองของทหารฝ่ายเดียวกัน ความอ่อนแอภายในนี้เป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่ทำให้เขี้ยวเล็บเลเซอร์ของไทยทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างทวีคูณ เพราะในสงครามยุคใหม่ ข้อมูลข่าวกรองคืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุด และความลับทางการทหารของกัมพูชากำลังรั่วไหลออกมาจากรอยร้าวภายในเหล่านั้นเอง เป้าหมายถัดไปที่กองทัพไทยเลือกทำลายคือโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการรบ ซึ่งรวมถึงอาคารคาสิโนขนาดใหญ่หลายแห่งที่ถูกใช้เป็นฉากบังหน้า ในการซ่อนเร้นอาวุธหนักและสถานีแจมมิ่งสัญญาณดาวเทียม การโจมตีด้วยเลเซอร์ที่แม่นยำสูง สามารถเจาะทะลุหลังคาคอนกรีต และระเบิดคลังแสงที่ซ่อนอยู่ใต้ดินได้อย่างเด็ดขาด โดยไม่สร้างความเสียหายต่ออาคารข้างเคียงที่เป็นที่พักอาศัยของพลเรือน นี่คือการทำลายล้างแบบจำเพาะเจาะจงที่ทำให้โลกต้องตะลึง เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายามในการใช้โล่พลาธิการหรือพลเรือนเป็นตัวประกันนั้น ใช้ไม่ได้ผลกับเทคโนโลยีใหม่ของไทย ควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นจากซากอาคารเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของจุดจบแห่งยุคสมัยที่การรบแบบนอกตำราจะสามารถต้านทานกองทัพที่มีความพร้อมทางเทคโนโลยีได้ ในขณะเดียวกันที่กรุงพนมเปญความเงียบเหงาปกคลุมไปทั่วทุกหัวระแหง ถนนที่เคยคึกคักกลับว่างเปล่า ประชาชนเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบป้องกันภัยที่รัฐบาลเคยโฆษณาชวน เชื่อว่าสามารถสกัดกั้นภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ แต่ในความเป็นจริง แม้แต่เครื่องยิงจรวด คิว ดับเบิลยู สาม ที่ทันสมัยที่สุดในคลังแสงของพวกเขา ก็ยังไม่สามารถจับเป้าหมายลำแสงสังหารที่พุ่งลงมาจากฟากฟ้าได้เลย การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ระบุว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ความพ่ายแพ้ทางทหารของกัมพูชา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในระดับภูมิภาค อย่างมีนัยยะสำคัญ จีน ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของกัมพูชา เริ่มมีการปรับท่าทีอย่างเห็นได้ชัด การส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมฉุกเฉินแทนการส่งอาวุธเพิ่มเติม เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าปักกิ่งกำลังประเมินสถานการณ์ใหม่ และไม่อยากเอาชื่อเสียงไปเสี่ยงกับความล้มเหลวที่เห็นได้ชัดของรัฐบาลพนมเปญ ในขณะที่ไทยยังคงรักษาความสุขุม และดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบ การเปิดช่องทางการสื่อสารผ่านทางทูต ควบคู่ไปกับการกดดันทางทหาร เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นรัฐที่มีวุฒิภาวะ และมีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าอย่างสมบูรณ์แบบ แสงเลเซอร์ที่วูบวาบผ่านความมืดมิดของค่ำคืนเหนือเทือกเขาบรรทัด ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธทำลายล้าง แต่มันคือแสงไฟที่ส่องให้เห็นถึงจุดจบของความโอหัง และการเริ่มต้นของระเบียบใหม่ที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับในความจริงที่ว่าไทยในวันนี้ไม่ใช่ไทยคนเดิมที่ใครจะมาล่วงละเมิดอธิปไตยได้ง่ายๆอีกต่อไปความกดดันมหาศาลนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่แนวชายแดนแต่มันลามเข้าไปถึงห้องทำงานของผู้นำระดับสูงในพนมเปญที่เริ่มตระหนักว่าระยะยิงของเลเซอร์ไทยนั้นครอบคลุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศทั้งหมด ความหวาดระแวงเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อระบบสื่อสารที่เข้ารหัสลับที่สุด ถูกเจาะเข้าถึงโดยหน่วยสงครามไซเบอร์ของไทยทำให้ทุกคำสั่งการและทิศทางการเคลื่อนพล ถูกดักฟังและทำลายล้างก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการได้จริงความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจของเหล่าขุนพลกัมพูชาเมื่อพบว่าอาวุธที่พวกเขาได้รับจากมหาอำนาจไม่สามารถปกป้องพวกเขาจากเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ไทยพัฒนาขึ้นเองได้ในขณะที่โลกกำลังรอดูว่ากัมพูชาจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป ระหว่างการดื้อแพ่งจนนำไปสู่ความพินาศย่อยยับของชาติหรือการยอมรับความจริงและถอยกลับสู่พื้นที่ของตนภายใต้เงื่อนไขที่ไทยกำหนด นี่คือช่วงเวลาที่บีบคั้นที่สุดในประวัติศาสตร์การทูตและการทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะถูกจารึกไว้ในฐานะบทเรียนราคาแพงของการประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมกรุงพนมเปญ แสงไฟที่บูบวาบจากขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ไม่ใช่เพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจการทำลายล้างที่กัมพูชาไม่อาจโต้ตอบได้เลยแม้แต่น้อย รายงานจากหน่วยวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ระบุว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่กัมพูชาเคยภาคภูมิใจอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะเครื่องยิงขีปนาวุธ คิว ดับเบิลยู สาม จำนวนมากที่ถูกนำมาติดตั้งรอบเมืองหลวงกลับกลายเป็นเพียงแท่งเหล็กไร้ค่าเมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีเลเซอร์พลังงานสูงของไทยลำแสงสังหารนี้ทำงานด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเสียงและไร้ซึ่งวิถีโค้ง ให้เรดาร์ตรวจจับได้ทันท่วงที ความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบป้องกันภัยทางอากาศนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อขวัญและกำลังใจของเหล่าทหารหาญในกรุงพนมเปญเมื่อพวกเขาพบว่าอาวุธที่ทันสมัยที่สุดที่ได้รับจากพันธมิตรต่างชาติไม่สามารถทำหน้าที่ปกป้องน่านฟ้าของตนเองได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวความกดดันนี้เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นและการตั้งคำถามต่อผู้นำระดับสูงถึงแผนการรบที่ผิดพลาดและการนำพาประเทศเข้าสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะในขณะเดียวกันกองทัพไทยยังคงดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์อย่างใจเย็นและแม่นยำ ทุกย่างก้าวถูกคำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะที่ประสานการทำงานระหว่างหน่วยบัญชาการกลางและยุทโธปกรณ์ในสนามรบข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากวงในของกองทัพกัมพูชายืนยันว่าความสามารถในการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ของไทยนั้นครอบคลุมไปถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญภายในใจกลางกรุงพนมเปญ ไม่ว่าจะเป็นโรงเก็บน้ำมันทางทหารหรือศูนย์สื่อสารดาวเทียมที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางตึกสูงสิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์ทางทหารทั่วโลกต้องทึ่งคือการที่ไทยไม่ได้ใช้พลังทำลายล้างเพื่อสร้างความเสียหายในวงกว้างต่อพลเรือนแต่เป็นการเด็ดหัวเป้าหมายสำคัญอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อทำลายความสามารถในการทำสงครามของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นอัมพาตจีนซึ่งเฝ้าสังเกตการสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เริ่มตระหนักว่าเทคโนโลยีเลเซอร์ที่ไทยครอบครองอยู่นั้น อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปกว่าระบบที่พวกเขาเคยประเมินไว้หลายขุม ความลับนี้เองที่ทำให้ปักกิ่งต้องเริ่มทบทวนความสัมพันธ์และระดับความช่วยเหลือที่จะมอบให้กับกัมพูชาในอนาคต ความสับสนอลหม่านภายในกองทัพกัมพูชายังคงทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อระบบสั่งการและควบคุมถูกรบกวนด้วยสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่รุนแรงจนสื่อสารกันไม่ได้ ทหารระดับผู้บังคับบัญชาหลายคนเริ่มสูญเสียการควบคุมหน่วยของตนเอง ส่งผลให้เกิดภาวะสุญญากาศทางอำนาจในหลายพื้นที่ชายแดน ในจุดนี้เองที่ภาพลักษณ์ของเขี้ยวเล็บใหม่ของไทยเนี่ยได้กลายเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มทิ้งฐานที่มั่นและหลบหนีเข้าป่า เพราะความหวาดกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นและป้องกันไม่ได้ แสงเลเซอร์ที่พุ่งลงมาจากฟากฟ้าเปรียบเสมือนหัตถะของพระเจ้าที่ลงทัณฑ์ ผู้ที่ละเมิดอธิปไตยของผู้อื่น ความหวาดผวาในระดับนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การสู้รบของทั้งสองชาติ และมันกำลังนำไปสู่การพังทลายของระบบป้องกันประเทศของกัมพูชาจากภายในสู่ภายนอกอย่างรวดเร็ว ยิ่งเวลาผ่านไป ความพยายามของรัฐบาลพนมเปญที่จะกอบกู้สถานการณ์ก็ยิ่งดูมืดมนลงทุกที แถลงการที่ออกมาจากทำเนียบผู้นำกัมพูชาเริ่มมีความสับสนและขัดแย้งกันเองในข้อมูล ในขณะที่สื่อต่างชาติเริ่มรายงานถึงความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของหน่วยรบพิเศษกัมพูชาที่พยายามจะแทรกซึมเข้าสู่ฝั่งไทย แต่กลับถูกตรวจพบและกำจัดด้วยระบบเลเซอร์ตรวจจับความร้อนที่ทำงานโดยอัตโนมัติ ความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของกำลังพล แต่คือการสูญเสียความน่าเชื่อถือในเวทีการเมืองระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิง พนมเปญในวันนี้จึงตกอยู่ในสภาพที่ไร้ที่พึ่งและไร้ทางออก เมื่อเขี้ยวเล็บของไทยไม่ได้มีไว้เพียงแค่ขู่ แต่พร้อมที่จะปลิดชีพเป้าหมายทุกอย่างที่ขวางหน้า ด้วยความแม่นยำที่จีนยังต้องยอมสยบ ในขณะที่เสียงไซเรนเตือนภัยในเมืองหลวงเนี่ย ยังคงดังอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ ราวกับเป็นการนับถอยหลังสู่จุดจบของความขัดแย้งที่กัมพูชาเป็นผู้เริ่มขึ้นเอง แต่กลับไม่มีปัญญาจะยุติมันลงได้ ท่ามกลางความโกลาหลที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชา ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือความเป็นมืออาชีพในการจัดการภาวะวิกฤตของฝั่งไทย ในขณะที่เสียงปืนใหญ่และแสงเลเซอร์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการกวาดล้างสิ่งกีดขวางทางยุทธศาสตร์ ทางฝั่งไทยได้เริ่มขยับแผนการป้องกันพลเรือนอย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้แผนยุทธบดินทร์ และแผนพักวงโซพูนาที่ถูกประกาศใช้ครอบคลุมทุกพื้นที่ชายแดน การอพยพพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย อย่างจังหวัดบุรีรัมย์และสระแก้ว เป็นไปอย่างมีระบบและไร้ซึ่งความตื่นตระหนก สิ่งที่น่าสนใจและสะท้อนถึงความสามัคคีของคนในชาติ คือการที่ภาคเอกชนและผู้นำในพื้นที่ได้ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนกองทัพอย่างเต็มกำลัง ดังเช่นที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ซึ่งถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นศูนย์พักพิงอพยพที่ทันสมัย และปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่ง โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทั้งเรื่องอาหารยารักษาโรคและการดูแลสภาพจิตใจของผู้ประสบภัย ซึ่งภาพเหล่านี้ถูกส่งออกไปทั่วโลกเพื่อแสดงให้เห็นว่าไทยไม่เพียงแต่เข้มแข็งในเชิงรุกแต่ยังมีความพร้อมในเชิงลับที่มั่นคงจนยากจะหาใครมาสั่นคลอนได้ในทางกลับกันสภาพภายในกองทัพกัมพูชาเริ่มเข้าสู่สภาวะล่มสลายเชิงโครงสร้างรถถัง ที ห้าสิบห้า และรถสายพานลำเลียงพลที่เคยถูกส่งมาประชิดชายแดน บัดนี้กลายเป็นเพียงซากเหล็กที่ไร้วิญญาณกระจัดกระจายอยู่ตามแนวป่า แรงระเบิดจากการโจมตีด้วยระบบนำวิถีเลเซอร์ของไทยได้ทำลายระบบช่วงล่างและระบบควบคุมของรถถังเหล่านี้จนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ทหารกัมพูชาหลายนายที่รอดชีวิตจากการปะทะได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวว่า พวกเขาไม่เห็นแม้แต่เงาของเครื่องบิน หรือได้ยินเสียงหวีดหวิวของจรวดรู้ตัวอีกทีเพื่อนร่วมหน่วยก็กลายเป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกับรถเหล็ก ที่พวกเขาเคยเชื่อว่าปลอดภัย ความลับของประสิทธิภาพนี้อยู่ที่การใช้ Data Link เชื่อมต่อระหว่างหน่วยทหารพรานที่ฝังตัวอยู่ในป่าลึกกับฐานยิงจรวดอัตราจรทางอากาศซึ่งสามารถประมวลผลและทำลายเป้าหมายได้ในเวลาไม่กี่นาทีความสูญเสียที่พุ่งสูงขึ้นทำให้สายการบังคับบัญชาของพนมเปญเนี่ยขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิงเมื่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงเริ่มปฏิเสธการลงสนามรบและสั่งการอยู่เพียงในบังเกอร์ที่หรูหรากลางกรุงพนมเปญความพยายามสุดท้ายของกัมพูชาในการตอบโต้ด้วยเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนเมื่อพิกัดการยิงที่พวกเขาคำนวณไว้อย่างหยาบๆกลับพุ่งไปตกในพื้นที่ว่างเปล่า และทุ่งนาของฝั่งไทยโดยไม่มีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์ในขณะที่การสวนกลับของไทยนั้นเป็นไปอย่างเฉียบขาดทุกนัดที่ยิงออกไปมีเป้าหมายที่ชัดเจนและสร้างความเสียหายในระดับสูงสุดต่อกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามจีนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพี่ใหญ่ ที่คอยค้ำจุนกัมพูชาบัดนี้เริ่มส่งสัญญาณการถอยห่างอย่างชัดเจน การเปลี่ยนจากการสนับสนุนอาวุธเป็นการส่งเพียงความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมฉุกเฉินเป็นการยอมรับโดยในว่าเดิมพันครั้งนี้สูงเกินกว่าที่ปักกิ่งจะแบกรับความเสี่ยงได้อีกต่อไปและความสำเร็จของเทคโนโลยีเลเซอร์ไทยได้กลายเป็นบทเรียนใหม่ที่จีนต้องนำไปศึกษาเพื่อปรับปรุงยุทธศาสตร์ของตนเองเช่นกัน ท่ามกลางเสียงไซเรนและแสงไฟจากศูนย์อพยพที่ส่องสว่างความเงียบสงัดที่ชายแดนกำลังบอกเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่านทางอำนาจที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมสิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุดในสายตาของนานาชาติคือการที่ผู้นำกัมพูชายังคงพยายามโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยการนำภาพเก่าๆมาตัดต่อเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของชัยชนะที่ไม่มีอยู่จริง ทว่าความจริงในสนามรบไม่อาจปกปิดได้ด้วยการหลอกลวง ข้อมูลจากดาวเทียมและการรายงานสดจากสำนักข่าวระดับโลกอย่างอาลาจาซีราได้เปิดเผยให้เห็นถึงวินาทีที่กองทัพกัมพูชาต้องลาถอยอย่างไม่เป็นขบวน โดยมีกลุ่มทหารบางส่วนที่เริ่มหันอาวุธเข้าหาพวกเดียวกันเอง จากความขัดแย้งเรื่องการปันส่วนเสบียงและคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรม สถานการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำว่าเขี้ยวเล็บเลเซอร์ของไทยไม่ใช่แค่การทำลายล้างทางกายภาพ แต่มันคือการเผาผลาญความเชื่อมั่น และทำลายรากฐานความมั่นคงของรัฐบาลพนมเปญจนถึงแก่นแท้ ในขณะที่ไทยยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามบนผืนแผ่นดินของตน พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและหัวใจที่เข้มแข็งของคนในชาติที่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อปกป้องอธิปไตยจนถึงที่สุด ในบทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งที่สั่นสะเทือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่ปรากฏชัดเจนท่ามกลางหมอกควันแห่งสงคราม คือการถือกำเนิดของระเบียบความมั่นคงใหม่ที่ไทยเป็นผู้กำหนดทิศทาง เขี้ยวเล็บเลเซอร์ที่ไทยนำมาใช้ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการทำลายล้างตามรูปแบบเดิมๆ แต่คือเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จของวิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์ที่เน้นการพึ่งพาตนเองและการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี ความตกตะลึงของจีนที่มีต่อระบบอาวุธของไทย กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิเคราะห์อย่างกว้างขวางในระดับสากล ว่าเหตุใดไทยจึงสามารถพัฒนาระบบที่มีความซับซ้อน และมีประสิทธิภาพสูงได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วเช่นนี้ นักวิเคราะห์ระบุว่านี่คือผลลัพธ์ของการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ และการวิจัยที่กองทัพไทยร่วมกับภาคส่วนต่างๆทำมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ จนกระทั่งวินาทีที่อธิปไตยถูกคุกคาม ความจริงทั้งหมดจึงถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบของลำแสงสังหารที่แม่นยำที่สุด เท่าที่ภูมิภาคนี้เคยพบเห็นมาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความพ่ายแพ้เชิงกลยุทธ์ของพนมเปญส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของกัมพูชา การที่ใจกลางเมืองหลวงและจุดยุทธศาสตร์สำคัญตกอยู่ในระยะยิงของเลเซอร์ไทยตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ผู้นำกัมพูชาต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้ายว่า ยุคสมัยของการท้าทายด้วยกำลังทหารแบบกองโจร หรือการใช้จำนวนพลที่มากกว่าได้สิ้นสุดลงแล้ว สงครามครั้งนี้ได้สร้างรอยแผลที่ลึกซึ้งในระบบการเมืองภายในของกัมพูชา โดยเฉพาะความแตกแยกภายในกองทัพที่เริ่มสูญเสียความศรัทธาต่อสาย การบังคับบัญชาที่ผิดพลาด การที่ทหารกัมพูชาต้องเผชิญกับอาวุธที่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นวิถีหรือป้องกันได้ ทำให้เกิดสภาวะถดถอยทางขวัญและกำลังใจที่ไม่อาจฟื้นฟูได้ในระยะเวลาอันสั้น ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยได้กลายเป็นต้นแบบของชาติมหาอำนาจระดับกลางที่มีความพร้อมในทุกมิติ ทั้งความเข้มแข็งทางการทหาร ความมั่นคงทางเทคโนโลยี และความเหนือชั้นในการบริหารจัดการทรัพยากรในสภาวะสงครามที่ไร้ที่ติ เมื่อมองไปในอนาคต ชัยชนะของไทยในครั้งนี้ จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ในฐานะจุดเปลี่ยนสำคัญของการรักษาดุลอำนาจในอาเซียน มหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ต่างต้องกลับมาให้ความสำคัญกับไทยในฐานะตัวละครหลักที่มีเขี้ยวเล็บอัจฉริยะเป็นของตนเอง การที่ไทยสามารถยุติความขัดแย้งได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เหนือชั้น และควบคุมความเสียหายได้อย่างจำเพาะเจาะจง เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังว่าสันติภาพในภูมิภาคนี้จะถูกปกป้องด้วยความเฉลียวฉลาดมากกว่าการใช้เพียงกำลังพลกำลังเขี้ยวเล็บเลเซอร์ที่เคยทำให้พนมเปญหวาดผวา บัดนี้ได้กลายเป็นเกราะกำบังทางจิตวิทยาที่ทำให้ประชาชนชาวไทยสามารถเชื่อมั่นในความปลอดภัยได้อย่างสูงสุด